ครับ ขอเพิ่มเติมในขณะที่รอของเราได้ไหม ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ฝากไปถึง ทุกคนที่กำลังดูไลฟ์สดนะครับ ที่ชอบดราม่า ที่ชอบคิดลบ นะครับ ที่ชอบคิดลบ คิดลบทั้งเรื่องตั้มเรื่องยูกิ เรื่องนก และก็เรื่องโน แต่เรื่องโนโนบ่แค่หรอกครับโนบ่ได้สนใจหยังปานนั้นนะครับบ่ได้สนใจหีเต่าหีแล่นหยังขนาดนั้นหรอกครับ
อืม
แต่ว่าก็คือ
ว่าดิ
บางทีคือน้องอายุยังน้อยนะครับ บางทีน้องได้เจอสิ่งอะไรที่มันลบๆ คือน้องยังเด็ก ให้พี่น้องเข้าใจด้วยครับ เด้อ ก่อนที่จะเป็นนักเลงคีย์บอร์ดพิมพ์หยังเข้ามานี่นะครับ คือให้เห็นใจเด็กคนหนึ่ง ที่ ใช้จิตใจในการเป็นศิลปิน นะครับ บางทีนางไปเห็นนางคิดมากจริงๆ ไม่เหมือนผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่นี่ เอาตั้งพอดโคตรพ่อโคตรแม่มันสิเป็นได้ดอกจริงๆนะ
แมน
เออ เป็นบ่พ่อสิเป็นสันเด้
ผู้ใหญ่ยังโป่งได้
อีหลีเออ แต่น้องยังเด็ก น้องเด็กจริง ๆ ครับ อยู่บ้านใครจะรู้ว่าน้องจะมี เต็นท์ที่น้องไปเล่นตุ๊กตาบาร์บี้อยู่คนเดียว นะครับ ซึ่ง จะบอกว่า สิ่งที่น้องเห็น น้องเอาไปเป็นมุมมองที่เขาเรียกว่า น้องคิดหลาย จนบางทีคุณพ่อคุณแม่จะต้องหนูอย่าไปคิดมากนะลูกโน่นนี่นั่น ฉะนั้นแล้วคุณเป็นผู้ใหญ่นะครับ ขอความเห็นใจว่า สิ่งไหนที่ไม่ควรพิมพ์มา สิ่งไหนที่ไม่ควรคิดลบมา ถ้าคุณทำมา คุณไม่ได้รักน้องยูกิจริง คุณเท่ากับคุณทำร้ายน้องเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วเด็กอายุแค่นี้ อย่าให้ไปเจอแรงเสียดทานที่มากเกินไป นะครับ ซึ่งฝากไว้นะครับ คนที่ชอบคิดลบมากๆ คนที่ชอบดราม่าเยอะๆนะครับ เก็บความรู้สึกนั้นพิมพ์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 แล้วก็ลบให้รับรู้แต่เจ้าของกับพ่อ ไม่ต้องให้น้องรับรู้ เพราะน้องเคยเป็นยังเป็นผ้าขาวที่อายุ 15 ที่รักน้องยูกิหรือรักหมอลำเสียงวิหคนะครับ ลดอาการดราม่าอย่างต่างๆ ลงไป เพื่อให้ทุกอย่าง เดินไปด้วยดีนะครับ ขอบคุณครับ
ครับครับ ก็พี่หนูพูดไปนะครับ พี่น้องนะครับบางคนอาจจะว่าเราบอกแห้ง แต่ว่าอันนี้คือตัวตนของบอสนุนะครับ พี่น้องมองให้เป็นเรื่องสนุกก็ได้นะครับหรือว่าฟังให้เป็นนะครับคตินะครับให้เราได้รู้ว่านะครับ
ครับ
การที่เราเข้ามาหาศิลปิน
แมนครับ
ต้องเข้ามาแบบไหนพี่น้องหนึ่งละต้องเข้ามาด้วยความหวังดีนะพี่น้องครับหวังดีต่อคนที่เฮาฮักนะครับเพราะว่าอย่างติที่นกเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลาย
ครับ
ๆ อย่างบ่ว่าสิเป็นศิลปินในวง
ครับ
หรือว่าเป็นวงอื่นวงเจ้าของครับ
ครับ
แน่นอนครับ เกิดจาก คนที่บอกว่ารักนี่แหละ
ใช่ครับ
นะครับเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามานะครับสารเทสารเมาเข้ามาเหตุให้องค์กรแตกแยกมันหลายสิ่งอย่างนะครับ
แมน บางคนแค่มีความรู้สึกอยากพูดกับศิลปิน แต่บ่มีหยังสิมาเว้าก็เลยหาเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาเพื่อที่จะเข้าถึงศิลปินให้ได้อะไรประมาณนี้
ครับผม
ฉะนั้นแล้วนะครับ อย่าเอาจุดแบบนั้นนะมาเป็นจุดที่ทำให้ตัวเองเข้าถึงศิลปินเลย คุณเข้าหาพวกเราพวกเขาก็เว้านำคือเก่าแม่นบ่
ครับ
บ่มีผู้ใดยิงจักคนครับอยู่นี่บ่มีผู้ใดถือโตบ่มีผู้ใดว่าโตจักคนมาหาอยู่หลังฮ้านมีบ่ครับว่าสิบ่เว้านำนอกจากบอกว่าเข้าไปหลังเวทีแล้ว ไม่กล้าคุยด้วยก็เลยเดินออกมาเอา แบบนี้ก็มีบ่เขาสิฮู้ที่ว่าเจ้าเป็นไผจังซี่นะแต่ขันย่างเข้ามาบอสหนูบอกกับแม่อันแม่มัตตบานนั้นบานนี้เด้อบอสตั้มอันแม่มัตตบานนี้เด้ออันน้องยุกีลาแม่ตะนีมาตะนีเด้อบอสนกเด้อแม่มาตะนีเขาบอกน้ำเบิดเด้อครับเด้อ
ครับผม
อันนี้มาหาพวกเขา พวกเรามาหาได้ตลอดนะครับ มาหาได้หมดเลยนะแต่ว่าสิ่งเดียวคือ ไม่ต้องไปหาเรื่องอะไรมาเพื่อที่จะทำให้พวกเราขัดแย้งกัน ความหักความสามัคคีของพวกเรามีให้กันเสมอครับ